ก่อนจะไปรับชมคลิปช่วยกดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube และในเพจสายบุญพาเที่ยวใน Facebook ด้วยนะครับ
กราบสวัสดีครับผู้ติดตามรับชมช่องสายบุญพาเที่ยววันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันบนรถเลยขับรถไปด้วยพูดคลิปไปด้วย ก็วันนี้เรา ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าเราจะได้กลับมาสวนผึ้งอีกหนึ่งรอบ เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดหนองหมี ในอำเภอสวนผึ้ง หรือเปล่าอำเภอหรือตำบลไม่รู้อำเภอสวนผึ้ง นะ เราก็จะนำเดินทางไปวัดหนองหมี เราก็จะไปดูกันว่าวัดนี้ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกันบ้างแต่ที่เรารู้ประวัติคร่าวๆว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่พระนเรศวรมหาราชได้มาตั้งค่ายเพื่อเข้าโจมตี ข้าศึกศัตรู ไปก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มๆก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่อง สายบุญพาเที่ยวแล้วก็ในเพจ Facebook ช่องสายบุญพาเที่ยวไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงในวัดแล้ว ก็ วัดหนองหมีนี่ อันนี้เราถ่ายหลังพระ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าเราไปสักการะพระกับพระธาตุกันก่อน มา ตามกันมาเลย นี่ตอนนี้กำลังมีพระป่านะ
ส่วนที่หนึ่งชำระหนี้เก่า ส่วนที่สอง
นี่
ส่วนที่สามที่ฝังดินไว้ ส่วนที่สี่
ประชาสัมพันธ์เลยนี่ จะมีทอดพระป่า พุธที่27เนาะ นี่ตามป้ายนี้เลย ก็ อันนี้ ร่วมทำบุญ
ถ้าฝังดินไว้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไป
ดูได้เลย พอดีเรามาอันนี้ก็อยู่ช่วงขึ้นโบสถ์เนาะ
อะไรพ่อแม่หมดเลี้ยงลูกหมดทำบุญหมดไม่กิน ไป
เราขึ้นไปสักการะข้างบนกัน
เยอะ โอ้ย
นะครับ ก็ก่อนจะทำอย่างอื่นเนาะแนะนำให้ไปกับสกการะ
นี่สแตนนี่บนหัวนี่โยมเนี่ย235 ลัง เนี่ยจะดูเหล็กไหลเข้ามาได้
นี่ เห็นพึ่งอ่ะ
นี่ดูเหล็กไหลเข้ามานี่
อ๋อ
เนี่ย
อ่ะ
ทลายเหล็กไหลที่แขนน่ะ ที่แขนเห็นไหมที่แขนน่ะ
เนี่ยฮะพอดีได้หลวงพ่อแนะนำเห็นไหม
นั่นแหละแร่เหล็กไหลที่แขน
เห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้คือพระที่โบสถ์เนาะเห็นที่แขนดำๆไหมนี่แหละ
แร่เหล็กไหล
เนี่ยคือแร่เหล็กไหล
พระนเรศวรกับเอกามาปี 2137 มาตั้งทัพที่นี่ มาตั้งทัพที่นี่เมื่อปี 2137 ก็400 ปี และอันนี้ถ้าใครอยากสร้างพระพินางสร้างตาม
นี่
พระพินางสุพรรณกัลยา
พระพี่นาง
ถ้าใครอยากจะสร้างนะตู้นี้
นี่สร้าง ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับ
แล้วถ้าใครสร้างกรุงเทพอุดรเนี่ยซองพระป่าอยู่นี่ ซองพระป่ากรุงเทพอุดรนะ
นี่วัดเทพอุดร
แต่ใครชำระหนี้สงฆ์ก็ตู้นี้
ก็คือพระสมเด็จ เคยมา อยู่ที่นี่ใช่ไหม
อะไรกัน
องค์ดำเคย
เคยมาตั้งทัพที่ต้นโพเมื่อปี 2137
ออกขึ้นมาตั้งทัพ
ให้เหตุการณ์พวกไปป่า
มีประวัตินะครับ มีประวั
นี่ฉันเป็นประวัติของอดีตมาของพ่อเราจำ
ติ
แล้ววันนี้ไปเรียนหนังสือทะเล ให้หลวงพ่อมาดู
นะไหนๆเราก็มาแล้วก็ กราบสักการะกัน
ตอนหลวงพ่อหมายว่าจะสร้างสามพี่น้องอยู่ด้วยกันไง
คราวนี้ก็ทำบุญกันไปตาม แรงศรัทธา
ประตูนี้นะแล้วถ้าใครทอดป่ากองนี้ ทอดป่ากาสร้างเส้นอุดร แล้วจะใครสร้างพระพี่นาง พระพี่นางสุวรรณกัลยา
มาวัดนะอย่าลืมชำระหนี้สงฆ์ นี่ดี นี่ ชำระหนี้สงฆ์
ว่าถามว่าอดีตชาติก็ดี
อดีตชาติก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ข้าพเจ้าขอชำระหนี้สงฆ์
ข้าพเจ้าขอชำระหนี้สงฆ์
ขอให้สิ้นสุดหนี้สงฆ์
ขอให้ชำระ
ขอให้สิ้นสุด
สิ้นสุด หนี้สงฆ์
ในชาติปัจจุบันนี้เทิน
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
เราไม่รู้ชาติเราไปนี่ไหม
ใช่
หนี้สงฆ์เวลาไปสามารถไปเข้าห้องน้ำวัดไปเด็ดดอกไม้วัดเก็บผลไม้รากไม้วัดย่ำดินย่ำทรายสิทธิ์จากวัดไปบ้าน
ห้องน้ำ ใช
อาจาร่ย์ตูนี้ใส่ซองนี้และแต่
ตอนนี้นะ ร่วมสร้างอาจจะเป็นเงินน้อยนิด
ถ้าไม่เป็นไร
แต่หลายๆคนวัดเกิดได้นะ
ว่าตามว่าผลบุญผลทานของข้าพเจ้า
ผลบุญผลทานของข้าพเจ้า
ยังไม่ถึงที่สุดเพียงใด
ยังไม่ถึงที่สุดเพียงใด
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
อย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า
อย่าได้ปรากฏแต่ข้าพเจ้า
เนี่ย พระรู้เกิดมากี่ชาติจบที่โดนทุกชาติเลย แต่ครั้งหนึ่งไปเล่นอยู่ อยากจะกินขนมจากที่แม่ ให้คนใช้โดยแม่ไม่
ทำกับมือหลวงพ่อเลย
นี่ถ้าลูกจะกินไม่มีทำไง ฮะ ถ้าลูกจะกินไม่มีทำไง
ปล่อยให้อด
สมัยสบายมากใส่กระเป๋าไปซื้อเอา สมัยก่อนทำไงยุ่งทำให้กินไม่ทันมันก็จะกินอย่างเดียว จากสัปดาห์ก็ขาดหนึ่งหงายขาดหนึ่งก็ขาดเปล่านะ ให้คนใช้แบกมาระหว่างทางคนใช้แบกมาพอถึงข้างเปิดมา ขนม ขาดบอกว่าคำว่าไม่มีอย่าได้ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการอะไร ต้องการตรงนี้ไหม เอาไปใช้ได้อยู่
เห็นไหมครับพวกติดตามช่องสายบุญพาเที่ยวจะได้โอวาทของ พระพุทธองค์ด้วย
ตอนนี้อัดไปด้วยเนี่ย
จ้า ผมทำช่อง YouTube นะทำช่อง YouTube โปรโมทวัดเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ ตรงนี้นะเพื่อเป็นองค์แรกของโลกตอนนี้พระเทพสั่งปิดเขาเรียบร้อยแล้วไม่สามารถที่จะไปหินมาทำได้แล้ว
หินองค์นี้
300 ยอดจาก300 ยอดถึงพระธาตุแต่ผึ้งเนี่ยปีนี้ไม่มาหรอกเพราะว่าตรงนี้เขาปลูก แพรอะไรหัวไชเท้าอ่ะ ไม่เขาปลูกหัวไชเท้าไงเขาฉีดยา ก่อนนี้มาเดี๋ยวนี้ไม่มาแล้วโยม
เพราะธรรมดาจะเกาะแถวต้นไม้เนาะที่ผมเคยเห็นจะเกาะแถวต้นไม้
ตรงนี้มีแต่แตนอย่างเดียวเนี่ยแต่ผึ้งไม่มาโยม
เราจะเปลี่ยนเป็นแตนแทน
ไม่แต่มันมาอยู่เนี่ยทุกปีอยู่หลายปีแล้ว
แตนเยอะ
แต่ผึ้งอ่ะเขาจะมาเนี่ยเดือนพฤษภา แต่นี่ไม่มาหรอก เพราะว่าข้างในปลูกหัวไชเท้าเขาฉีดยามันก็
หนีหมด เมื่อก่อนวัดนี้ผึ้งเยอะ
ผึ้งเยอะใช่
ใช่ผึ้งเยอะ
ถ้าเราไม่หน้าผึ้งตอนที่ปิดทองเดียว ทั้งต่อทั้งแต่ทั้ง
อันนี้ปิดทองไปแล้วเนาะ
ปิดทองเมื่อ 58
ปิดทองฝังแล้ว แต่เดี๋ยวผมเดินดู
ไม่ มีใครมายุ่งเลย
<laughs>
อย่างถ้าเขาไปพูดตรงไอ้ข้างไอ้ลังต่อ คนตกพูดลังต่อเขาไปหากินเสร็จเข้าลงเข้า
เขาก็ไม่ทำร้ายไม่อะไร
เขาไม่ทำร้าย ผึ้งก็เหมือนกันเขาไปหากินก็แต่เหมือนกันเขาหากิน
แล้วพระคุณเจ้าโบสถ์เลือดยังมีออกอยู่ไหม
ไป สาวปูตกน้ำมันไม่รู้ตอนนี้ออกไปเปล่าไอ้สาวปูนี่ศาลเจ้าแม่จะมีน้ำมันช่วงหน้าฝน
อ๋อจะมีช่วงหน้าฝน
หน้าฝนน้ำมันเนี่ยเอามือลูบไปปิดมือเลยป้ายหน้ากระดาษแดงเลยศาลเจ้าแม่นะ ถ้าสาปูถ้าเจดีย์ตกน้ำมันก็เอาเศษหินองค์พระเนี่ยเศษหินนะไปฝังบนยอดเจดีย์ช้างตกน้ำมันก็ใส่ ที่หัวช้างเนี่ยตรงขาวตรงคางนะ
อ๋อโอเคได้ข้อมูลนะเดี๋ยวผมจะไปดู ครับครับ
แล้วก็พระสยามตกน้ำมันก็อยู่ด้านนอกเนี่ยไหลจากตรงนี้ไปนี่
อืม
แล้วก็ต้นตะเคียนตกน้ำมันอยู่ฝั่งนู้น
มาของดี ของดีเยอะของดีเยอะเดี๋ยว
ทั้งหมดห้า
ทั้งหมด5 ตก นี่สิงห์ อันนั้นม้าดินมังกร หลวงปู่โต นี่ ม้าดินมังกร สมเด็จพระอาจารย์โต อยู่ด้านบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หน้าโบสถ์นะหน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ก็จะเป็นสิงห์เงินสิงห์ทอง สิงห์ทอง ยืนเกาะสิงห์ นี่ ดูดิดูรังต่อนะเนี่ย ดูที่ปากดิ เนี่ยที่ปากเนี่ยต่อนะ ต่อนะ ต่อเยอะ
ผึ้งก็เยอะ
หลวงพ่อบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ย ผึ้งวัดเนี้ยเยอะ เสร็จแล้ว เขาปลูกผักสวนครัวปลูกพืชใช้สารเคมีไงเสร็จแล้วผึ้งก็เลยหนี ต่อมาอยู่แทน ฮะมาดูรอบวัดกันเนาะ นี่ มาดินมังกร อันนี้ก็ อันนี้ศาลา ช้างนะช้างช้าง ช้างนี่เป็นหลวงปู่ทวด ไปเราไปลอดช้าง ลอดท้องช้างกัน มาครับ เดี๋ยวให้ตากล้องอ่ะตากล้องเดี๋ยวตากล้องไม่ได้ไหว้ตากล้องร้องไห้งอแงไป ช้างช้างช้าง
ไปถ้ำเหรอ
มาจังหวะร้อนๆนะนางยัง เอาะได้ นางยังเอาะได้ ไหนเอาะไหม เอาะไหมเอาะไหม เอาะไหม เอาะไหม เออแม่งเหมือนหัวเจาะอะไรไม่รู้อะ
มันเป็นเหล็ก
<laughs> เหมือนห่วงเจาะจมูกอะ นี่ดูลูกชาย
ให้เลย
นี่มือกล้องมือกล้อง มือกล้อง ไอเนี่ยตัวมองค้อน ไอ้นี่มือกล้อง ให้แม่มัดให้ปะ
มัด
นะครับคราวนี้เราจะไปดู พระธาตุกับเสาตกน้ำมันกันใน เจดีย์กลางน้ำ ตามกันมา ก็อาจจะร้อนๆนะอากาศวันนี้ เจดีย์กลางน้ำ นี่ เจดีย์นี้ เห็นไหมนี่ข้างหน้านี่ ที่ว่า เลือดออก เป็นเจดีย์เลือด นะครับมาครับ นี่ข้างใน เป็นสถานพระธาตุ มืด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  บ่อน้ำ อะไรเขาทาสีแล้ว มีรูปเก่าๆให้ดูอยู่ เนี่ย อันเนี้ย คือเป็นแบบ เป็นน้ำแดงๆอ่ะไหลออกมา จากโบสถ์จากผนังโบสถ์ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีแล้วนี่คือโบสถ์อันนี้ไง
อ๋อเขาทาสีเหรอ
ใช่ เป็นโบสถ์อันนี้แหละ ฮะ นี่ก็จะเป็น พระพี่นาง สุวรรณกัลยา กองแกงกองแกง นี้ เป็นบ่อน้ำ รอยพระพุทธบาท มาทำบุญลงศพกันหน่อยดีกว่า นี่ ของแท้และแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องอยู่ที่เดิม เฮ้ยบุญน่ะมันเป็นของเธอเธอต้องออกเองไง ใช่ป่ะ
ไม่มีแบงค์ย่อย
แล้วเอาแบงค์ร้อยมาแตกแลกได้นะ แลกได้นะ นะ เรื่องแท้จริงที่มนุษย์ต้องเจอทุกคนก็ต้องอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นความดีเท่านั้นที่เราจะเอาไปได้ ความดีกับความชั่วเท่านั้นที่จะติดตัวเราไป
ถ่ายมาเดี๋ยวจะไปยืนตรงนั้น
นะฮะ เป็นรอย พระพุทธบาท
เดี๋ยวจะเกาะ หยอดตู้เนี่ยเดี๋ยวจะเกาะ
ตลอดเลยครับมาวัดอะตลอดเลย ให้ผมใส่ เขาหยอด <laughs>
สั่งทองด้วย
ใช่ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากวิหารกลางน้ำแล้วไป เราไปดู อันนี้ เอาไงต่อเอา อันนี้ แม่ย่าโมเหรอ นี่แม่ตะเคียนทอง อันนี้แม่ตะเคียน นี่ เป็นพระหินอ่อนเนาะ พระหินอ่อน
ให้โยม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับใส่กระเป๋าตังค์ดีถ้าค้าขายใส่ก้นตะกร้าตังค์
จ้าขอบคุณครับ นี่เนาะ
ใส่ครับใส่กระเป๋าตังค์
ลง พับใส่กระเป๋าตังค์เรียกเงินเรียกทอง
ถ้านั้นก็ เอาไปใส่ให้แม่โอนเงิน
นี่ พับใส่กระเป๋าตังค์ดีดีดีเอาเลยเอาเลยเอาเลยเรียกตังค์นี่ได้ของดีมานี่
นี่ได้ของดี
โอ้ยลูกกระตา เดี๋ยวจัดให้ก่อนเลยนี่พับใส่กระเป๋า เรียกเงินเรียกทองเรียกคนเข้า YouTube เยอะ นี่ เห็นไหมครับ วัดหนองหมีสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี พยันเต่า เต่าเรือนพญาเต่าเรือน ใส่กระเป๋า เอายอดวิวเข้าเยอะๆกดไลค์กด subscribe ไป มาได้นะครับที่นี่บรรยากาศดีแล้วเป็นอีกหนึ่งวัดที่องค์ดำได้มาตั้งกองทัพ กับเอกาทศรส มาย้อนรอยตำนาน มาดูวัตถุมงคลอันนี้ทำมาจากหิน น่าจะเป็นเศษหินพระธาตุที่อยู่ในโบสถ์ป่ะ
เอฟเซพระธาตุที่อยู่ใน
ใช่นี่เนี่ยเป็นพระธาตุที่อยู่ในโบสถ์ที่เราไหว้เมื่อกี้ ประวัติ ตำนานนะตำนาน อันนี้เอาไปเดี๋ยว ผม ลงหน้าให้ นี่ มา คราวนี้เราก็จบคลิปแล้ว มาท้ายคลิปเนาะก็ผมจะขอลาคลิปปิดคลิปตรงนี้ จากวัดหนองหมี อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี อันนี้รายการที่เราได้มาจากพระครูเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะทำประวัติ ถ่ายประวัติในเนี้ยให้ดูว่ามีอะไรบ้างประวัติเป็นยังไงก็ถ้าใครสนใจนะมาร่วมทำพระป่ากันได้ กำลังจะมีพระป่า น่าจะวันที่เท่าไหร่นะพี่เกมพระป่า27หรือ28
8มั้ง
จะมีร่วมพระป่ากันก็มาได้ ต้นคลิปอะผมถ่ายไว้ ก็ ดูตามต้นคลิปเลย นะฝากกดไลค์กด Subscribe ใต้จอนี้กับมุมจอนี้ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปของผมต่อไป แล้วมาดูกันว่า อาทิตย์หน้าเราจะไปทำคลิปกันวัดไหนหรือจะเป็นคลิปกินนะติดตามชมนะบ๊ายบาย